ความลับของการดื่มกาแฟทุกเช้า หลายคนรู้ดีว่ากาแฟมีประโยชน์ และถ้าคุณไปอ่านในหลาย ๆ งานวิจัยเขาก็ confirm แล้วว่ากาแฟดำเนี่ยช่วยลดโอกาสในการเกิดโรคสมองเสื่อม หรือโรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน โรคเบาหวานชนิดที่สอง โรคอ้วน โรคซึมเศร้า และอีกหลาย ๆ โรค เพราะในกาแฟเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ในนั้นเยอะมาก ๆ ซึ่งสารตัวนี้จะไปช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้เป็นอย่างดี แต่คุณรู้อะไรไหม กาแฟจะเปลี่ยนจากประโยชน์เป็นโทษทันที ถ้าคุณไปใส่น้ำตาล ใส่ครีมเทียม หรือใส่สารอะไรต่างๆ ที่เป็นสารสังเคราะห์จากเคมี ดังนั้นถ้าใครก็ตามที่ดื่มกาแฟอยู่ แล้วอยากได้รับประโยชน์สูงสุดจริงๆ แนะนำเป็นดื่มกาแฟดำ ใครก็ตามที่เคยมาถามหมอเฟิร์นว่าดื่มกาแฟทุกวันดีไหมหมอเฟิร์น หมอเฟิร์นต้องขอถามคุณกลับไปว่า แล้วคุณดื่มกาแฟผสมกับอะไร หรือคุณดื่มกาแฟดำกับอะไรหรือเปล่า เช่นขนม คุกกี้ เบเกอรี่ แล้วหมอเฟิร์นถึงจะให้คำตอบคุณได้ว่าดื่มกาแฟทุกวันมีประโยชน์ไหม ดีไหม จริงๆแล้วสุขภาพที่ดีของเรามาจากการเลือกทุกๆการเลือกของเราทั้งนั้นเลย ถ้าคุณอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง จงเลือกในสิ่งที่ส่งเสริมสุขภาพของตัวคุณเอง รักทุกคนค่ะ